ก็มาที่จุดประชาสัมพันธ์หรือเดินมาที่ผมก็ได้ครับ ได้เวลาถึงที่เปิดนะครับขอให้น้องๆนะครับนะครับเดี๋ยวก็มีที่เช่นะครับคอยบอกว่ายืนจุดไหน
เราไม่เคยอยู่เป็น อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน
ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคง For you and for me and the entire human race. There's a love that cannot lie. Love is strong and only cares for to forgive.
Got love like an ocean in my soul. It's like a fountain in my
อภินิตา ไชยชนะ ผู้แทนสภาสันติภาพแห่งสหประชาชาติ ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และประธานสมาคมทหารสันติภาพสากล ประจำประเทศไทย ในนามผู้ดำเนินงานจัดโครงการรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการเป้าหมายพัฒนาแห่งสหัสวรรษในวันนี้
กราบเรียนผู้บัญชาการ กองเรือยุทธการใน ในอำเภอสัตหีบผู้นำท้องถิ่น และผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านนะครับ ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานเปิดโครงการโครงการเป้าหมายการพัฒนาแห่งศตวรรษ Sustainable Development Goals ในวันนี้ จากคำรายงาน ดังกล่าวจะเห็นได้ว่าปัญหาทางขยะทางทะเลถือว่าเป็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและเป็นปัญหาของทุกคนทุกประเทศ ที่ทวีความรุนแรงและกระทบผลต่อมนุษย์และทรัพยากรทางทะเล ที่มีชีวิตทางทะเลมากขึ้นครับโดยพณท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนายกรัฐมนตรีพรศักดิ์เจริญประเสริฐได้มีความห่วงใยในเรื่องการคืนสันติภาพสู่สิ่งแวดล้อมทางทะเล และเรื่องนี้ได้บรรจุแล้วไว้ในวาระแห่งชาติเป็นที่เรียบร้อย สิ่งหนึ่งที่พวกเราควรจะกระทำเป็นอย่างยิ่งว่าเยาวชนของเรารวมถึงผู้ปกครองที่มาร่วมกิจกรรม ตลอดจนจิตอาสาที่เข้าร่วมโครงการในวันนี้ จะเป็นต้นแบบการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลของเรา ที่ดีและสามารถถ่ายทอดความรู้ที่ได้ทำในวันนี้สู่เพื่อนๆ และสู่บุคคลอื่นต่อไปในอนาคตอันใกล้ กระผมต้องขอขอบคุณสภาสันติภาพแห่งสหประชาชาติ ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ United Nations Peacekeeping Force Council Southeast Asia ที่ได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมา ขอขอบคุณกองเรือยุทธการที่อนุเคราะห์สถานที่และดูแลผู้ร่วมโครงการ ขอบคุณทุกภาคส่วนในการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ บุคลากร รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ และที่สำคัญคือผู้เข้าร่วม ซึ่งเป็นหัวใจของงานในวันนี้ และจิตอาสาทุกท่าน กระผมมีความเชื่อว่าถ้าเราดูแลธรรมชาติของเราเป็นอย่างดี ธรรมชาติก็จะดูแลเราเช่นกัน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรมโครงการเป้าหมายพัฒนาแห่งศตวรรษ Sustainable Development Goals Number fourteen S D G fourteen ณ บัดนี้ครับ
ตัวแทนจากท่านผู้บัญชาการกองเรือยุทธการครับผม ขอกราบเรียนเชิญครับผมครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับผมขออนุญาตพี่ครับพี่ปึ๊บปึ๊บจะได้เห็นโลโก้เรานะฮะโอเคนะครับครับลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีตำบลเขตอุดมศักดิ์นะครับผมลำดับต่อไปนะครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสิงห์สมุทรครับผมนะครับนะครับครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับท่านครับผมลำดับต่อไปนะครับ ชมรมสัตหีบ Beach Defender นะครับผม
นี้เห็นเยาวชนได้มากันนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเด็กๆก็มารอตั้งแต่เช้านะครับ ก็หวังว่างานในวันนี้จะนำมาเพื่อการปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีของเยาวชนของเรานะครับ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมขออนุญาตเปิดพิธีณบัดนี้ครับ
พูดเป็นภาษาอังกฤษอีกสักรอบนึง
I don't smell anything. Because it's your
Come through this way. Come through this way and go.